เนี่ยแล้วก็ลองดูน้ำ น้ำก็สภาพนี้เลย เดี๋ยวผมจะพามาดูกรองเกษตรนะครับที่ได้ทำการติดตั้งไปเมื่อสองวันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าตอนนี้กรองเกษตรเนี่ยข้างในเขาจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เดี๋ยวให้ดูนะ จะเห็นว่า เห็นไหมจะเห็นว่ากรองเกษตรนะครับเนี่ยหลังจากที่ผ่านการใช้งานไปแค่สองวันเองนะครับ เห็นไหม ลองดู ทุกคนจะเห็นว่ามันมีพวกขี้ตะกอนนะครับน้ำในนี้ดูดิเห็นไหมเป็นสีนี้เลยนะ ดูนะครับอันนี้คือสภาพของประปาหมู่บ้านเนี่ยผ่านไปแค่สองวันเองเนี่ยครับเป็นอย่างนี้เลยแล้วลองดูว่าถ้าสมมติว่ามันไม่มีไอ้เจ้าตัวแผ่นกรองลักษณะแบบนี้ก่อนเนี่ยไอ้ pre filter แบบเนี้ย น้ำมันก็จะหลุดไปถึงไอ้ตัวไส้กรองบิ๊กบูใช่ไหมมันก็ทำให้ไอ้ตัวไส้กรองบิ๊กบูที่ที่ผมเคยทำคลิปไว้เนี่ย มันมันเต็มเร็วมากๆนะครับและวิธีแก้แบบนี้นะสำหรับ pre filter เนี่ยเพื่อนๆก็แค่เอาตัวนี้ไปล้างนะครับเวลาที่เราใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ ระยะเวลาในการล้างเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับว่างก็มาล้างเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งนะครับสองอาทิตย์จะมาล้างก็ทำได้เลยนะครับเนี่ย pre filter มันก็จะช่วย กรองเศษตะกอน หยาบๆเอาไปก่อนทุกคนลองดูนะอันนี้ผมเพิ่งไปถอดมานะครับ สภาพของเจ้าตัว บิ๊กบูเนี่ยเขาเองก็ยัง เนี่ยมีลักษณะ ขี้ตะกอนขี้ตมเนี่ยอยู่เยอะเลยนะลองดูเห็นไหมนี่ก็เป็นสภาพของไส้กรองบิ๊กบูนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำการล้างไปนะครับผ่านไปไม่กี่วันสภาพก็กลับมาเป็นแบบนี้เลยครับ เนี่ยแล้วก็ลองดูน้ำ น้ำก็สภาพนี้เลยนะครับ สภาพนี้เลย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าพอเอ่อหลังจากที่เรากรองไปแล้วเนี่ยเป็นน้ำใช้เข้าบ้านเนี่ยมันไม่ใช่สีแบบนี้เลยนะครับมันคือน้ำที่ใส แล้วก็สะอาดนะครับเพราะว่าตรงด้านหลังผมตรงเนี้ยเห็นไหมจะมีเครื่องถังกรองไฟเบอร์กลาสตรงเนี้ยอีกสองตัวนะครับผมจะใส่เจ้าตัว เรซินไว้แล้วก็ตัว activated คาร์บอน นะครับก็จะใส่ไว้กรองไว้แบบนี้น้ำใช้ในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอาบน้ำล้างจานอะไรต่างๆซักผ้านะครับอันนี้คือสะอาดเลยนะครับรวมไปถึงน้ำระบบน้ำดื่มด้วยนะครับที่ผมใช้เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับระบบกรองน้ำของประปาหมู่บ้านที่บ้านผมเนี่ยมีการขุดลอกเพื่อให้ตัว อ่างเก็บน้ำเนี่ย มันทำงานได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกขี้ฝุ่นขี้ตะกอนดินเนี่ยมันก็เลยทำให้ ช่วงนี้มันอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะบางช่วงมันก็ใส พอสมควรนะแต่ไม่ได้ใสสะอาดแบบกริบอ่ะเออเพราะว่าด้วยความที่ว่าน้ำดิบนะครับน้ำดิบที่เขาเอามาทำน้ำกรองเป็นน้ำประปาหมู่บ้านให้ให้ชาวบ้านเขาใช้กันเนี่ยมันคือน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับต้องยอมรับแบบนี้ก่อนแล้วก็อันนี้แต่ว่าอันนี้ผมไม่ทราบนะว่าด้วยระบบการกรองน้ำของประปาหมู่บ้านเนี่ยเขามีขั้นตอนแล้วก็มีวิธีกรอง แบบไหนนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะอืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะครับ ถ้าเราอยากจะใช้น้ำเราก็ต้องดูแลตัวเองโอเคแล้วผมก็มาอัปเดตกันคร่าวๆนะครับหลังจากที่ได้ทำการติดเจ้าตัว pre-filter ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ล้างไส้กรองตัวนี้ไปด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไส้กรองตัวนี้แล้วนะผมจะไม่ได้ใช้อันนี้แล้วนะครับกำลังสั่งซื้ออยู่นะฮะแล้วเดี๋ยว ใส่ของใหม่มาแล้วเดี๋ยวเรามาวัดผลแล้วก็เช็คผลกันอีกทีหนึ่งนะตอนนั้นว่าเป็นยังไงอ่ะตอนนี้อัปเดตไว้แค่นี้ก่อนครับ